ไงก็คู่อีก กี่หลักครับลูก สี่หลักกับหนึ่งหลักง่ายๆแล้วของเราคืออะไรนะ อะไรนะลูก ทำไมเก่งขนาดนี้เลยอ่ะเก่งที่สุดในจักรวาลล้านแปด เออเก่งมาก อะไรนะเด็กครูลบชักใช่ไหมอ่ะมาสูตรคูณแม่น้อย สูตรคูณแม่สามสามคูณอะไรได้สาม อ่าสามหนึ่งเป็นสามเสร็จแล้วทำยังไงต่อนะ ฮะ ไม่ใช่บวกยังอยู่นี่งั้นก่อน ลบอ๋อลบสามลบสามได้ได้ ได้เท่าไหร่คะ แบดเบิร์ด สดนี่แหละสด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 ร้อนร้อน อ่ะลบกันได้เท่าไหร่ลูก อ่ะได้ศูนย์ได้อะไรครับอ่ะ เก่งมากรักเลขสองหลังเลขศูนย์ ชักไงไงไงทีนี้เป็นอะไรดิ เป็นสองใช่ไหมทำยังไง สามคูณอะไรได้สองมีไหม ทำยังไง อ่าสามคูณศูนย์เป็น ศูนย์ หยังเป็นหยังเราดิ สามคูณศูนย์เป็นหยัง เออสามคูณศูนย์เป็นศูนย์ทำแล้วไงต่อ ทำไงต่อลูก อ่าลบลบลบได้เท่าไหร่จริงโลโลโล ฮะ เอาได้ดี หนึ่งมาจากไหนอีก สอง ทำยังไงต่อ อ่าซักหยังลงมาซักเจ็ดลงมา อ่าซักเจ็ดลงมาต่อท้ายเลขสองกลายเป็น อ่ายี่สิบเจ็ดสามคูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ดท่องสูตรคูณพร้อมกันวันทูที่สาม เฮ้ยใช้สามอะไร ฮะ สามแปดยี่สิบเจ็ดบ้านไหน แอดขับอยากเห็นหน้าสิงโตโอ้ไงก็คู่อีก สามอะไรนะสามเก้ายี่สิบเจ็ดทำไงต่อ เฮ้ยจะมาสักอย่างเราดิ ลบลบแล้วได้อะไร ได้ศูนย์อ่ะ อ่ะชักหกลงมา สามคูณอะไรได้หก สามสองเป็น หกลบแล้วเหลือ ศูนย์อ่าตอบเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันหนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าสิบสอง
โอเค อ่ะตัวคำตอบนะ